สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนนะคะที่ จะเข้ามา รับฟังในช่อง ของ ดานะคะ ในวิธีการสั่งจิต ให้ร่ำรวยรุ่งเรืองมั่งคั่งกับชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อความสุขใช่ไหมคะ เมื่อวาน เราก็พูดมาแล้วว่า เราอยากรวยเริ่มต้นเราจะทำยังไงใช่ไหมคือเริ่มต้นในสิ่งที่พื้นฐานมากนะคะ ก็คือ จดสิ่งที่เราอยากได้ และก็จดกับชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่ว่ามันจะ คู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้มาหรือเปล่า ไม่ใช่เราอยากรวยเป็น เป็นหมื่นล้านแสนล้าน แต่เราไม่ทำ ไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อย่างน้อยนะคะ คนที่อยากจะรวย <coughs> คนที่มีความอยากที่จะรวยนะคะ ก็ต้องทำตามสิ่งที่เราอยากได้บ้าง เอ่อ คนที่อยากรวยแล้วก็ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นี่ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเป็นความอยากรวยที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรวยได้นะคะ เพราะว่าการทำงานในแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ย มันก็ เป็นรายเดือนเนาะ แต่ถ้าเราซื้อหวยซื้ออะไรเนี่ย ถ้าเกิดมันถูกมาแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ๆ เพราะว่าตอนนี้ฉลากหลายๆฉลาก ไม่ใช่ฉลากสิคะ ลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ มันก็มีรางวัลใหญ่ๆให้เราถูก แล้วก็มีอีกมากมายให้เราถูกใช่ไหม เพราะบางทีดวงเราเนี่ยอาจจะทำให้เราถูกก็ได้ใช่ไหมคะ นี่คือก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่า นอนไม่ทำอะไรเลย ไม่รู้จักทำ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักสรรหาสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหม คนที่อยากถูกหวยเนี่ย เขาก็ต้องไปสรรหาว่างวดที่แล้วมันออกอะไร งวดหน้ามันมี มันมีเกณฑ์ที่จะออกอะไรใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่เขารวยแล้วก็อยากรวยแล้วก็ไปทำมันก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าจะถูกไม่ถูกนี่ก็คือแล้วแต่บุญวาสนาพาไปใช่ไหมคะ และส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดต่อจาก คลิปเมื่อวานว่าการอยากความอยากทำให้เราลงมือทำใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาพูดในสิ่งที่เรามี ก่อนนะคะ มีก่อนนะคะ หนึ่ง ถ้าตอนนี้เพื่อนๆนะคะ ที่มาฟังนี่นะคะ ที่ผ่านเข้ามาฟังนะคะ ไม่มีแม้แต่กระทั่งเงินจะกินข้าวนะคะ แต่เพื่อนๆก็โชคดีนะคะ ที่มีเงินเติมอินเทอร์เน็ต ได้ผ่านเข้ามาเห็นคลิปคลิปนี้ใช่ไหมคะ ดาวก็เป็นคนคนหนึ่งที่ เอ่อ เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เคยมีอะไรเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ คำว่าไม่มีกินนี่ก็คือ ได้เลยค่ะ ไม่มีกินใช่ไหม แต่นี้เราก็มา มาค้นพบ พูดไปก็คือกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ กฎแรงคือเริ่มต้นถึงจากก่อนที่จะมีทุกวันนี้นะคะ เราก็ผ่านชีวิตที่ ไม่ได้สวยหรูมากมาย แต่โชคดีที่เรามีเหมือนกับเรามีจิตที่คิดดีนะคะ ก็คือคิด คิดบวกตลอดเวลาใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆยังไงเราก็พยายามคิดให้มันหาทางดีขึ้นนะคะไอ้ไอ้สิ่งที่เราคิดดีเนี่ยเดี๋ยวถ้าพูดไปเยอะๆเดี๋ยวดาจะมาเล่าให้ฟังว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดเราเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราดีได้ยังไงใช่ไหมคะตอนนี้ก็มาพูดแค่ว่าเราต้องขอบคุณสิ่งที่เรามีตอนนี้เราไม่มีแม้แต่ไม่ไม่มีเงินแต่อย่าพูดอย่าบอกนะคะว่าเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้ ลำบากมากถ้าคุณลำบากคุณจะไม่มาเจอคลิปนี้ค่ะอย่างน้อยคุณมาเจอคลิปนี้ก็คือคุณก็ยังมีมีอินเทอร์เน็ต ดูคลิปคลิปของดาใช่ไหมคะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอออีนี่มันพูดอะไรใช่ไหมแต่ก็ลองไปหาฟังคนอื่นๆก็ได้ค่ะเพราะว่าคนที่เขาเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณในการ สั่งจิตให้ตัวเองมั่งคั่งใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเรามีแค่ ความคิดดีใช่ไหมคะและสิ่งอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไหลเข้ามาใช่ไหมอย่างเช่นวันนี้เราขอบคุณตัวเองใช่ไหมคะขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณนะเราจะพูดเสมอว่าอย่าลืมขอบคุณลมหายใจตัวเองที่ไม่ตาย ตอนโคโรนาปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมคะทุกๆคนใช่ไหมคะแต่อย่างดานี่ก็คือเราก็ไม่ได้เดือดร้อนกับตอนที่โคโรนาเรายังมี ก็คือถือว่าโชคดีนะคะมีหลายๆอย่างเข้ามาในในชีวิตก็คือไม่ได้ลำบากค่ะ พูดถึงตอนนั้นกับตอนนี้ตอนนี้ยังรู้สึกว่าลำบากกว่าตอนนั้นแต่ว่าเราก็ขอบคุณเพราะว่าตอนนี้เรามาเริ่มกิจการตัวเองเราก็ลำบากเพราะว่าเรายัง เราไม่มีลูกค้าเราก็ต้องไปหาเงินมาจุนเจือกิจการของเราใช่ไหมแต่ก็คือลำบากในทาง ชั่วคราวใช่ไหมต่อไปถ้าเกิดเราทนได้กับสิ่งนี้มันก็จะดีขึ้นก็ถือว่าโอเคค่ะ กลับมาอีกเดี๋ยวมันจะไปไกล ก็อย่างแรกเราก็ขอบคุณลมหายใจตัวเองใช่ไหมคะว่าเรายังมีลมหายใจที่จะสู้แม้กระทั่ง ตอนนี้คุณอาจจะไม่ไม่ได้กินข้าวมาไปแล้วมาแล้วหนึ่งวันหรือสองวันใช่ไหมคะ แต่คุณก็ต้องอย่างน้อยคุณก็ต้องมีอะไรในห้องเราถึงไม่มีข้าวใช่ไหมทุกเอ่อเราก็ ใช้ชีวิตอยู่ในการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอย่างเช่นเราไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวกินทุกมื้อใช่ไหมคะใช่ไหมคะเราก็ต้องเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองว่าเราจะทำยังไง ให้อาหารมื้อหนึ่งของเราเนี่ยอยู่ได้ สามคาบ ก็คือถ้าเรา ตอนนี้ถ้าเรามีเงินซื้อมาม่ากินนะคะถึงมันจะแพงหรือไม่ถึงมันจะแพงกว่าเดิมใช่ไหมแต่เราก็ถือว่าเรายังมีความโชคดีก็คือมีคนผลิตมาม่ามาให้เรากินใช่ไหมอันนี้คือพูดแบบ แบบบ้านๆเลยค่ะว่า อุ๊ยมาม่าแพง ไม่มีข้าวสารกินแต่ถ้าคุณมีเงินซื้อมาม่าแล้วก็เอามาต้ม ก็ถือว่าชีวิตคุณก็ถือว่ายังดีอยู่ใช่ไหมคะก็ต้องขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ บางทีเราอาจจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องใช่ไหมแต่เราก็ต้องขอบคุณว่าโอ้อย่างน้อยเรายังมีห้องอยู่ใช่ไหมคะมีห้องอยู่ที่ที่ยังตอนนี้ยังไม่มีเงินจ่ายแต่สักวันหนึ่งเราสัก สักสองสามวันในในต่อไปอาจจะมีคน มาช่วยเหลือจุนเจือเราหรือว่าเจ้าของห้องอาจจะลดค่าห้องให้เรา เพราะว่าตอนนี้เราลำบากใช่ไหมแต่ว่าทุกคนก็ลำบากหมดแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียใช่ไหมคะ ก็ส่งผลให้กับน้ำมันในในประเทศออสเตรียนี่ก็แพงขึ้นนะคะจาก จากลิตรหนึ่งห้าสิบบาทตีเป็นเงินไทยเนาะก็เป็นแบบ เจ็ดสิบแปดสิบบาทแล้วมันก็ถือว่าค่าครองชีพมันก็แพงขึ้นแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้องทำตัว ใช้จ่ายให้มันน้อยลงใช่ไหมคะถึงแม้รายได้เราจะคงที่แต่เราก็ต้องใช้จ่ายให้มันน้อยลงเพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะมันเป็นเศรษฐกิจโลกสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจให้เราสบายว่าโอเค เราก็จะลดการใช้จ่ายลงและเราก็เอาเงินไปใช้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่เราควรจะ ตระหนักรู้ว่า เราแก้ไขสถานการณ์ภายนอกไม่ได้เราก็มา แก้ไขสถานการณ์ภายในใช่ไหมอย่างเช่นก็นี่พูดถึงเรื่องของกินใช่ไหมเราสามารถอดอาหารได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าอดแบบหลายๆวันเราก็ต้องสรรหาอย่างอื่นเพราะว่าสรรหาอย่างอื่นกินใช่ไหม อย่างอย่างที่นี่เขาก็จะเน้นกินมันฝรั่งกันใช่ไหมคะมันฝรั่งแทน ข้าวที่นี่เขาก็กินนะคะแต่เขาจะกินมันฝรั่งกันเราก็ บางทีถ้าข้าวมันแพงใช่ไหมเราก็ซื้อมันฝรั่งมาต้มกินก็คือว่าได้นะคะ ก็คือ มันก็ทนมันก็ ทำให้เราอิ่มได้นะคะพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าแล้วข้าวเนี่ย มันฝรั่งนี่เราสามารถไม่ได้ไม่ได้ทอดนะคะมันฝรั่งเอามาต้มกินนี่คือพูดถึงว่าถ้าเราไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวกินเราเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกินข้าวอะไรถ้าข้าวมันแพงมากใช่ไหมคะเราก็ต้องสรรหากินอาหารที่แบบมัน แต่อย่างอยู่เมืองไทยนะคะเราก็ยังไปเก็บผักข้างทางได้ใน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 บางสถานที่ใช่ไหมคะเราก็ต้องดูว่าโอเคถ้าเราประหยัดได้อะไรเงี้ยนี่คือสอนไม่ใช่สอนค่ะนี่คือมาแนะนำว่าเราอ่ะต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะคะว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเราไม่มีเงินแต่เรายังมีลมหายใจใช่ไหมขอบคุณตัวเองแล้วก็ บางทีก็ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เราเราก็สำนึกรู้บุญคุณเขาใช่ไหมคะถึงแม้มันจะเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้แหละค่ะเหมือนกับว่า เราขอบคุณสิ่งที่เรามีใช่ไหมขอบคุณเสื้อผ้าขอบคุณน้ำที่เราได้กินขอบคุณน้ำที่เราได้อาบขอบคุณหลายๆอย่างใช่ไหมคะและต่อไปมันจะทำอะไรให้เราแบบเข้ามาหาเราสิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาหาเราเยอะๆนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามรับฟังนะคะอย่างน้อยนะคะถึงคุณไม่มี อะไรสักอย่างตอนเนี้ยขอให้คุณมีกำลังใจให้ตัวเองค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ สูดลมหายใจออกยาวๆนะคะทำสักสิบรอบนะคะนับ เข้าลึกออกยาวเข้าลึกออกเข้าลึกออกยาวเข้าลึกออกยาวสักสิบรอบนะคะ แล้ววันหลังจะมาสอนวิธีการนั่งสมาธิ แล้วก็ดูลมหายใจตัวเองนะคะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นวิชาที่ไปเรียนมาจากหลายๆคนใช่ไหมดาเป็นคนที่มีหลายครูค่ะก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการ ดำรงชีวิตอยู่ เพื่อความสุขนะคะเพราะว่าความสุขมันอยู่ที่ใจเรานะคะอยู่ที่กายเราว่าเราจะมองไงให้มันมีความสุขใช่ไหมคะวันนี้ก็ไปค่ะบ๊ายบาย